วันนี้เราเลือก
ค่ะ
TKS มาเป็นหุ้นเด่นประจำวันที่ 28 กันยายนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ต่อให้ตลาดปรับตัวลง 11 จุดเนี่ย แต่ว่าตัว TKS เนี่ยยังยืนบวกโทษที ยังยืนที่ระดับบริเวณ 12 บาทเนี่ยได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็ต้องบอกว่าแข็งแรงกว่าคนอื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับ สาเหตุหนึ่งเนี่ยจะเป็นเพราะว่า 1 TKS เนี่ยเป็นหุ้นที่ valuation ไม่แพงนะครับ คือถ้าดู PE เนี่ยก็ประมาณ 12 เท่า 13 เท่านะครับ ต่ำกว่าเซ็ตเยอะนะ เซ็ตตอนนี้เนี่ย 17 เท่า 19 เท่านะครับ ปีนี้ปีหน้า แล้วก็ที่สำคัญคือในช่วงไตรมาสที่ 4 เนี่ยมันเป็น High Season ของ SYNEX อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนแบ่งกำไรจะเข้ามามากขึ้น แล้วก็เราก็คิดว่าได้ประโยชน์ทางอ้อมนะจากการถือหุ้นตัว SYNEX เนี่ย เพราะว่าทุกครั้งเวลามี มาตรการช็อปอะไรต่างๆที่ออกมาในช่วงปลายปีเนี่ย ส่วนใหญ่คนก็มักจะซื้อพวกสินค้า IT เครื่องใช้ไฟฟ้ากันนะครับ เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือนอกเหนือจาก PE ที่ต่ำแล้วเนี่ย ในแง่ของ Discount จาก SYNEX เนี่ยยังคงเยอะอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Discount อยู่ 50% แต่ในช่วงที่ผ่านมา TKS เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้าง outperform นะ ตามที่เราแนะนำ แล้วก็ทำให้ Discount เนี่ยมันลงมาเหลือ 40% ละ แต่มันก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดี ปกติมันควรจะ discount แค่ประมาณ
อืม
20% นะครับเพราะฉะนั้นยังมีแกลบตรงนี้ให้เล่นอีกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยก็จะเข้าไปถือหุ้นในตัวสบายด้วยในช่วงสิ้นปีนี้ประมาณเกือบๆ 10% นะครับ เพราะฉะนั้นเรามองว่า
ก็สักพฤศจิกาค่ะ
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าราคาปัจจุบันที่ 12 บาทของ TKS เนี่ยยังคง under value อยู่มากนะครับ ราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้ยังอยู่ที่ 17.90 บาทนะครับ แนะนำซื้อแล้วก็เป็นหุ้นเด่นวันนี้ครับผม